เตรียมพร้อมเทรดทองปี 2025 ควรดูอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ปัจจัยที่สามารถขับเคลื่อนราคาทองคำได้อย่างมีนัยสำคัญเนี่ย อย่างแรกก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อ เศรษฐกิจโลก แล้วก็เหตุการณ์พิเศษต่างๆนะครับ อย่างเช่น สงคราม การเลือกตั้งประธานาธิบดีของทางสหรัฐทำไม4ปัจจัยนี้ถึงมีผลต่อการขับเคลื่อนราคาทองคำ ยกตัวอย่างนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตามข่าวนะครับ ก็จะมีประเด็นสงครามนะครับ ระหว่างทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยพุ่งทะลุเพดานเลยนะทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเจ้าตัวทองคำเนี่ยเขาถือว่าเป็น safe haven ในยามฉุกเฉินนะครับ คนมักจะเก็บเงินไว้ในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ มีความมั่นคง ซึ่งเจ้าตัวทองคำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับ แต่ทีนี้เมื่อสงครามสงบลงนะครับ แล้วทางเฟดมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับ คนก็เลยโยกเงินนะครับไปลงสินทรัพย์ที่มีการจ่ายเงินปันผลนะครับ เพื่อที่จะ cover หรือว่าชะลออัตราเงินเฟ้อนะครับทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่ปรับตัวลดลงนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากที่เรารู้แล้วว่าปัจจัยที่สามารถขับเคลื่อนราคาทองคำได้อย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้อีกว่านะครับ มันมีทั้งช่วงเวลาด้วยนะครับที่เหมาะสมกับการเทรดทองคำนะครับ ซึ่งในข้อแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีสภาพคล่องสูงนะครับ อย่างเช่นตลาดลอนดอนนะครับหรือว่าตลาดนิวยอร์กนะครับ ซึ่งถ้าเกิดแปลงเป็นเวลาไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณบ่าย2ถึง5ทุ่มนะครับ หรือว่าในตลาดนิวยอร์กก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ2ทุ่มถึงตี5นะครับทำไมลอนดอนถึงยาวนะครับ ก็เหมือนตลาดหุ้นทั่วไปนะครับ ก็จะมีลอนดอน open กับลอนดอน close แล้วก็นิวยอร์ก open แล้วก็นิวยอร์ก close อีกเช่นเดียวกันนะครับเขาก็เลยลากยาวมา แล้วก็ช่วงที่มันทับซ้อนกันนี่แหละ ที่ทางชาวเทรดเดอร์เขาเรียกว่า Kill Zone นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นข่าวเศรษฐกิจที่น่าจับตามองนะครับ อย่างเช่นการประชุม FOMC ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ เทศกาลที่กำลังจะมาถึงในช่วงปลายเดือนนี้ก็คือเทศกาลตรุษจีนนะครับ ซึ่งก็เป็นเทศกาลที่น่าสนใจสำหรับการเทรดทองเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดู Data ในสไลด์ถัดไปกันนะครับ จากรูปนะครับก็จะเป็นกราฟของทาง Eightcap นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Data นะครับทั้งปี 2023 2024 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงต้นปีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคาจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดี อาจจะเรียกได้ว่าเป็น seasonal ของเขาเลยก็ได้ เนื่องจากการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยเขาก็จะมีฤดูกาลอยู่เช่นเดียวกันนะดูอย่างที่ใกล้กับเรามากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นช่วงต้นปีนะครับ ก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนนี่แหละ ดูอย่างปี 2025 นะครับ ตัวเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยราคาทองคำเนี่ยยังขึ้นต่อมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคาดการณ์ตามทิศทางตัว seasonal แล้วเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับ ราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง ปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับปีนี้นะครับเนื่องจากเป็นปี 2025 แล้วอะไรอะไรก็เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีคนมาช่วยวิเคราะห์เดี๋ยวนี้เราสามารถใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ละซึ่งทาง Eightcap เนี่ยเขาก็มี AI Economic Calendar นะครับเป็นปฏิทินข่าวเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะครับก็คือใช้ AI เนี่ยมาร่วมวิเคราะห์นะครับช่วยแปลงข่าวทางเศรษฐกิจเนี่ยให้เป็นตัวเลขที่เข้าใจง่าย ก็จะช่วยคาดการณ์ทิศทางของราคาได้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกกับเราชาวเทรดเดอร์มากๆเลย แล้วก็อย่างที่2นะครับนอกจากที่เขามีปฏิทินอัจฉริยะแล้วเนี่ยก็ยังมีตัว Capitalize AI ด้วย ซึ่งเจ้าตัว Capitalize AI เนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ยชาวเทรดเดอร์นะครับสามารถสร้าง robot เทรดอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดสักตัวเลย ก็สามารถมี logic เทรดอัตโนมัติเป็นของตัวเองได้ แล้วก็อย่างที่3นะครับยังมีตัว Flash Trader ด้วยนะครับที่เป็น EA นะครับหรือว่า Expert Advisor นะครับที่มาช่วยเราในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนได้อย่างมืออาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกกำไร 2 ชั้นนะครับการตั้ง TPSL นะครับแล้วก็สามารถตั้ง Break Even ได้อัตโนมัติด้วยนะครับค่อนข้างสะดวกมากนะครับเป็นฟังก์ชันป้องกันทุนที่ดีมากๆ อันนึงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ preview กันสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตัว AI Economic Calendar แล้วก็ตัว Capitalize AI แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับเทรดทองด้วยโบรกเกอร์ระดับพรีเมียมอย่าง Eightcap นะครับเทรดทองปี 2025 ให้คุ้มสุดๆนะครับต้องเทรดที่ Eightcap นะครับค่าสเปรดทองคำเนี่ยค่อนข้างแคบเลยนะครับเฉลี่ย 12 จุดนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นในทุกบัญชีเทรดกราฟเสถียรส่งคำสั่งซื้อไวนะครับเพียง 0.004 วินาทีนะครับหรือว่า 4 millisecond นะครับเทรดช่วงข่าวได้ไม่มีปัญหาไม่มีการปรับลด leverage นะครับไม่มี Requote นะครับหรือว่าการปฏิเสธราคา ซึ่งใครที่ได้ดูคลิปวิดีโอที่ผมจัดอันดับโบรกเกอร์เทรดทองปี 2025 เนี่ยก็จะทราบกันดีว่าทำไมผมถึงให้ Eightcap เป็นอันดับ 1 หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมได้มีการเปรียบเทียบอย่างละเอียดไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับอย่าลืมวางแผนจัดการความเสี่ยงให้ดีนะครับตั้ง stop loss take profit ให้เรียบร้อยนะครับใช้ leverage อย่างเหมาะสม แล้วก็ไม่ overtrade นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวบัญชีของท่านเองนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
Good afternoon.
สุดท้ายนี้พร้อมหรือยังนะครับที่จะเริ่มต้นการเทรดทองกับ Eightcap เทรดทองอย่างมั่นใจในปี 2025 กับ Eightcap นะครับโบรกเกอร์ที่จะทำให้คุณได้เปรียบกว่า เทรดบน TradingView ได้นะครับ เทรดบน MT4 MT5 ได้ support ให้บริการดีให้ความเป็นมืออาชีพนะครับ มีทั้ง support ไทย support ลาวนะครับ สามารถติดต่อได้ง่ายผ่าน Line Official Account หรือว่าสแกน QR Code ผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ